ฮัลโหลทุกคน วันนี้เปิดรายการแบบแปลกตานิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในรถมาซื้อของไปทำเมนูวันนี้ คือเมนูเป็นเมนูที่เจินชอบกินมาก แล้วก็แบบอยากจะเพิ่มความพิเศษมันนิดนึง บอกเลยละกันว่าเมนูในวันนี้ก็คืออ่อมเนื้อค่ะ แต่ว่าธรรมดาโลกไม่จำก็เลย ต้องขอเป็นอ่อมเนื้อแบบ เนื้อพิเศษนิดนึง ตอนนี้ก็เลยมาแวะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็คือต้องมาเลือกเนื้อด้วยตัวเอง ไปซื้อของกันดีกว่า ดูซิว่าเราจะได้เนื้ออะไรมาทำอ่อมกัน อ่อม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  อยู่คนเดียวก็บ้าเหรอ เจอแผงเนื้อแล้วเยอะมาก อ๋อ มันมีแบบเนื้อแบบเหมาะกับสตู แอบถาม พี่ต้องว่าหนูแน่เลย จะเอาเนื้อไปทำอ่อมค่ะ ถ้า tenderloin เหมาะไหมคะ
เทอรอยมันไม่ค่อยมีมันนะจ๊ะ
มันจะกระด้างมันจะแข็งแข็ง
มันเนื้อไม่แข็งนะแต่ไม่มีมันนะครับถ้าเป็น
แต่ไม่มีมัน ถ้างั้นเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ เอา tenderloin steak grass fed เนี่ยค่ะ ใช่ ได้เนื้อแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปทำอ่อมเนื้อออสเตรเลียกัน โอเค เพราะฉะนั้นเราก็
<laughs> คือคืนเชียร์
ยังไม่มีคนทักชุดเลยวันนี้ชุดใหม่
ข้างในใส่อะไรไหมท่อนล่างท่อนล่างท่อนล่างใส่อะไรไหม
มึงจะเอาใหญ่แล้วนะอีเก็ต โอ้เหนื่อยเหลือเกิน อ่ะ เริ่มเลยดีกว่าค่ะ
โอเค
อ่อมเนื้อออสเตรเลียของเรานะคะก็คือว่าต้องเริ่มจากการที่ทำไอตัวแบบสมุนไพรตัวเครื่องแกงมันก่อน
อือหือ อือหือต้องหั่นก่อนอืม
กำลังจะถามหามีด ดีนะยังไม่พูด ไม่งั้นมึงก็จะด่ากูอีกอีเกตกูรู้
ใช่เพราะเราเรียงพร้อมมาตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วแล้วอะ
1 ชั่วโมง
ไม่มีอะไรพร้อมมากกว่านี้แล้วอะปกติแล้วอ่อมเนื้อมันใช้เนื้ออะไรอะมันก็ใช้เนื้อปกติทำไมต้องเป็นเนื้อแบบออสเตรเลียนวากิวด้วยอะ
คือจริงๆที่อร่อยนะ มันจะหนึบๆแบบเคี้ยวให้มันแบบเขาเรียกชิวี่อ่ะให้มันเคี้ยวๆหน่อยคืออะไรเขาเรียกเนื้อน่องลาย อร่อยเลิศมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้เนื้อน่องลายอ่ะคือต้องมีเวลาทำคือเธอต้องต้มเฉพาะเนื้อก่อนเพื่อให้เนื้อเขาแบบว่า ยุ่ยนิดนึงอ่ะไม่งั้นก็คือเคี้ยวกันตั้งแต่เช้าเย็นๆอ่ะกามล็อกเลยทีเดียว วันหลังปอกเปลือกขาดมาให้หน่อยก็ได้นะ
ก็ยังแวะมาบ่นได้อีกเราเตรียมขนาดนี้แล้วเฟื่องเจ้านาย <laughs> ไปซื้อกับใครอะทำไมช้าขนาดนี้
ซื้อคนเดียว
แล้วก็มีเพื่อนไปช่วยเลือกช่วยซื้อด้วย
ฝาแล้วแน่นะเดี๋ยวไล่มึงออก ตำข่าแบบไม่ได้ต้องละเอียดเนาะให้แหลกๆก็พอหยาบๆตำหยาบๆไอ้เก็ตไอ้
ใช่ ช่วยตำไหมช่วยตำไหม
เออมึงมาช่วยกูแกะหอมดีกว่ามากูตำเอง
เออ เออช่วยเออตรงนี้มัน
ที่เราทำเมนูนี้ก็เพราะว่าเราอ่านคอมเมนต์เห็นไหมเราอ่านคอมเมนต์ทุกอันมีคอมเมนต์
ใช่ ใช่เพราะว่า มันมีแค่3คอมเมนต์เอง
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วอีจุ๋ย
<laughs> ก็อ่านได้ พอไหม
ต่อไป หั่นไอ้นี่มาตะไคร้ตะไคร้
ตะไคร้
แซ่บๆเนาะ
ให้แซ่บเหมือนคนทำมาค่ะนาย
โอ้โหมันต้องเอาพริกมาหมดส่วนหรือเปล่าคะ
อุ้ย ขอบใจมากครับ
มึงเนี่ยนะ
แป๊บนึงนะเหมือนในครกอ่ะไม่มีอะไรแหลกสักอย่างเลยนะเป็นท่อนๆหมดเลยแล้วมันต้องอย่างนี้ถูกแล้วใช่ไหม
ไม่เขาเออถูกแล้วเขาไม่แหลกไม่เคยกินสิใช่ไหมเขาไม่แหลกเขาไม่แหลก
ถูกแล้วใช่ป่ะ อ๋อโอเค อืมหมายถึงว่าไม่แหลกเลยอ่ะ <laughs> เมนูเนี้ย
ไม่ แหลกแหลกไม่ไล่ แล้วเราก็มาหั่นเนื้อของเรากันค่ะทุกคนหั่นเป็นชิ้นๆน่ากินปะ
โหนุ่มมากเลยอ่ะ
นุ่มมากนุ่มมากคือมันไม่เหนียวแน่ๆอันเนี้ยพูดเลย
เออแบบ
หั่นชิ้นเล็กๆหน่อยได้ไม่ต้องกินกันเปลืองมากพวกมึงเนี่ยเหมือนเลี้ยงลูกอ่ะเป็นแม่ที่แบบลูกเยอะอ่ะแล้วก็ต้องแบบบริหารค่าใช้จ่ายในบ้านอ่ะนึกออกไหม
แต่บางทีนะแต่ลูกก็ช่วยประหยัดแต่แม่ก็แบบอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่เอานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดนายเขาอยากกินเกี๊ยวไงก็กดเกี๊ยวให้
ลูกทรพีเหมือนกันเนาะ
เจ็บ <laughs>
อ่ะพอหูเยอะมากลำดับต่อไปค่ะทุกคนก็คือเปิดแก๊ส
เกิน อันไหนลองทำสิลองทำสิลองทำสิ
ทำได้
เออ ปึ๊บเออ
นี่ไง เห็นไหม
เก่งมากค่ะ
เราก็เอาเครื่องพริกแกงอันนี้ค่ะลงไปผัดกับเนื้อ ให้มันหอม อ่อมเขาใส่ผักเยอะมาก จริงๆเมนูอีสานเขาเน้นผักนะ โอเคแบบนี้เสร็จแล้วก็ ปิดฝาไว้ประมาณ5นาทีค่ะ ระหว่างรอเราก็หั่นผักอื่นๆไปค่ะ ใส่ผักไปเลยเยอะๆค่ะ โอเคมาเปิดหม้อมา
ครับ
อุ้ย น่ากินสุดๆน้ำมันเริ่มงวดแล้ว น่ากินมาก เติมน้ำนะ มาดูกัน ว้าว น่ากินสุดๆนี่ ตอนนี้คือใส่ผักชีลาว ไปเลยนะวัม อุ้ย เป็นอ่อมแล้ว
ไอ้อย่างเงี้ยต้องชวนกูมากิน
เอาดิตักดิ
ไม่ใช่ชวนกูมากินเนื้อจระเข้จระเข้เหี้ยอะไรอยากใครคิดเนี่ย
<laughs>
อร่อยมากเนื้อแบบ เนื้อดีมาก
อืม
กดดันปะเฮียเฮีย
สิ พูดสิฟอนพูด
มึงพูดออกมา
เออ
เอาจริงนะ
หยิบมาถึง
คือดีอ่ะ ไม่เคยกินอ่อมอร่อยขนาดนี้ เฮ้ย ไม่พูดจริง
เน่
ไม่พูดจริง
ไม่เอาจริงอ่อมถ้วยนี้ก็คือประมาณ1,000เลยนะ
เฮ้ย
อ่ะพอเนื้อก็สองก้อนที่ใช้เมื่อกี้ก็800แล้วถูก
800 แล้ว
แต่โจทย์แรกที่เราอยากทำคือเราอยากทำเมนูบ้านๆนะ
บ้านรวยไง
เออ
ใครอยากให้ลองทำเมนูไหนนะคะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะถ้าเกิดว่าอันเมนูไหนน่าสนใจแล้วทำได้เจินพอจะทำได้ <laughs> อย่างอ่อมอันเนี้ยไม่ยากเลยทำง่ายมากแล้วก็อร่อยมากเลยไม่มีใครคายไอ้ฝนแดกเข้าไปแดกเข้าไป โอเคจบคลิปนี้แล้วฝากขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาถึงตรงนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อร่อยว่ะ
ว่าเราทำ production เหมือนเรา เปิดร้านเหมือนเรา